สังคมเนี้ยถ้าเรามองไปทางไหนก็เห็นคนซึ่งเขาทุกข์ยากเขาไร้ศักดิ์ศรีเห็นไหมครับคนขอบัตรคนจนเท่าไหร่จากคนละครึ่งและทุกอย่างเข้าคิวหมดเพื่อขอส่วนแบ่งซึ่งถูกปล้นถูกฉกชิงไปหมดเราต้องร่วมกับประชาชนเอาสิ่งที่เขาเป็นเจ้าของกลับมา การที่พี่น้องประชาชนจะได้รับการดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนแก่นั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องรัฐสวัสดิการแต่เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมครับพวกเผด็จการบอกยึดอำนาจจะมาแก้ความขัดแย้งแต่ดันทะลึ่งไปขัดแย้งซะเองและยังมีหน้าอ้างประชาธิปไตยยังมีหน้าอยากอยู่ต่ออีกฝั่งนึงก็เหมือนกันคำก็ประชาชนสองคำก็ประชาชนเป็นศูนย์กลางแต่ทำเพื่อพวกพ้องครอบครัวทั้งสิ้นถ้าตราบใดประชาชนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปนั่ง เป็นสาวกของคนพวกนี้ ไม่มีวันที่เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่มีวันที่จะมีชีวิตที่มีศักดิ์ศรีหรือมีความมั่นคงได้เลยปัญหาหลักของประเทศมีสองอย่างนั่นก็คือความคิดและวัฒนธรรมแบบอำนาจนิยมนี่คือ mindset ของคนไทยสอง ไอ้ความคิดและวัฒนธรรมเนี่ยมันใช้รัฐราชการเป็นเครื่องมือ กฎเกณฑ์กระบวนการทั้งหลายจึงถูกออกแบบเพื่อตอบโจทย์อำนาจนิยมมันไม่เคยรับใช้ประชาชน บางคนอาจจะบอกว่าบ้านเมืองจะเจริญต้องไปกระจายอำนาจถูกในมุมหนึ่ง แต่ลึกๆแล้วมีปัญหามากมายคนจะพูดอยากกระจายอำนาจ ตอนไม่ได้เป็นรัฐบาลพอเป็นแล้วมันจะถูกราชการหลอมหมดให้อยู่ตรงนี้เราถึงมาเสนอแบบของเราว่าเราต้อง liberate และ empower ประชาชนเท่านั้นทุกระดับ liberate คือปลดปล่อยเขาจะจากพันธนาการระบบราชการที่มันคลุมไว้หมดเป็น 1,400-500 กระบวนการ ต้องแขวนไว้ซะเลยเอาไปทำกิโยตินกฎหมายสัก 3-5 ปีและที่เราจะต้องไป empower เขาเดี๋ยวคงมีคนพูด เขาขาดอะไรประชาชนครับหนึ่งเขาขาดเงิน เขาขาดโอกาสเขาขาดตลาดเขาขาดความรู้ต้องเติมให้เขาเขาจะตัวโตขึ้นเขาจะมีเสียงมากขึ้นเขาจะสามารถต่อสู้กับความน้ำเน่าของความคิดอำนาจนิยมและราชการได้ถ้าเป็นรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จกฎหมายที่ร่างแล้วทั้งหมดนี้เข้าสู่กระบวนการทันทีอันไหนเข้าเงื่อนไขเป็นพระราชกำหนดออกพระราชกำหนดอันไหนไม่เข้าเงื่อนไขออกพระราชบัญญัติผมเป็นไม้ขีดหนึ่งก้าน พวกเราที่นี้อีกคนละก้านไล่ไอ้ความมืดมิดที่ผมเล่ามาทั้งหมดมันออกไปซะ ตราบใดที่คุณไล่ความมืดมิดและไอ้กองขยะนี่ออกไปไม่ได้ ประชาชนไม่มีวันชนะแต่ถ้าประชาชนอีก 30-40 ล้านจุดร่วมกับเราเดินไปกับเราชัยชนะอันนี้ต้องเล่นเพลงซิมโฟนีหมายเลข 9ของบีโธเฟนเฉลิมฉลองชัยชนะไม่ใช่ของพรรคเราแต่ของประชาชนทั้งประเทศเราร่วมกันจุดไม้ขีดไฟให้สำเร็จครับขอบคุณมากครับ
ทางเลือกใหม่ ไทยสร้างไทย